สนับสนุนโดย เอ็กโก้ กรุ๊ป พลังงานเพื่อชีวิต
ห้องข่าว The Nation วันนี้เราพักการเมืองภายในไว้นิดนึงค่ะ เราจะไปที่ประเทศพม่า เพราะว่าคุณสุภลักษณ์เพิ่งกลับมาจากพม่า ไปตามการเลือกตั้งที่สุดท้ายซูจีก็ชนะการเลือกตั้งได้เป็นสสครั้งแรก แต่ทีนี้
ใช่
ในทางการเมืองในสภาเนี่ยในระบบรัฐสภาพรรคของคุณซูจี ก็มีสสอยู่ในสภาแค่ 43 ที่นั่งจาก 600 กว่าที่นั่ง ซึ่งไม่น่าจะมีผลต่อการเมือง ตามระบบเท่าไหร่ แต่ทีนี้มีอีกด้านหนึ่งที่บอกว่าน่าสนใจ
คือความน่าสนใจไม่ได้อยู่ที่ตัวเลือกตั้งของมันเองนะฮะแล้วก็เกมในสภาไม่ใช่เกมองซานซูจี
อืม ค่ะ
อยู่แล้วอันนี้ ผมคิดว่านักวิเคราะห์การเมืองทั้งหลายแหละที่มองการเมืองพม่าคงจะเข้าใจว่า องซานซูจีมีเสียงสนับสนุนจาก มหาชน
ค่ะ
เป็นเครื่องมือสำคัญที่เป็นพลังต่อรองอันสำคัญมากกว่าที่นั่งในสภา
อืม
43 นี่ทำอะไรไม่ได้รัฐบาลควบคุมไป 80ทหารโควต้า
ค่ะ อืม
25อย่างเงี้ยก็ไม่ต้องทำอะไรฮะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุด หลังจากได้รับเลือกตั้งแล้วหลังจากที่มีสถานะเป็นทางการครั้งแรกในระบบการเมืองพม่านะครับองซานซูจีเนี่ยพรรค
ค่ะ
NLD ก็ดีครั้งก่อนปี 90 นี่ ชนะเลือกตั้งองซานซูจีไม่ได้เป็นสสนะครับอยู่ในคุก
ใช่ อืม
อยู่ถูกขังอยู่ที่บ้านแล้วก็พรรค NLD ไม่ถูกปฏิเสธนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยเมื่อได้รับการรับรอง
เข้าสู่ระบบแล้ว
เป็นสสอย่างเป็นทางการแล้ววันที่ 23 นี้จะเข้าสภาครั้งแรกนะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีเรื่องน่าสนใจมากก็คือว่าตัวแทนของกะเหรี่ยง KNU ก็คือสภาแห่งชาติกะเหรี่ยงเนี่ยไปเจรจาสันติภาพกับรัฐบาลพม่า ปกติก็การเจรจาของกลุ่มชนกลุ่มน้อยเกิดกลุ่มชาติพันธุ์ที่ถืออาวุธสู้รัฐบาลมา 50-60 ปีนี่ก็ธรรมดานะครับ
ค่ะ
ก็มีการเจรจาระหว่างตัวแทนของรัฐบาลกันนะก็
อืม
บางกลุ่มก็สำเร็จไปแล้วบางกลุ่มก็ยัง แต่ว่ากลุ่มกะเหรี่ยงเนี่ยทำสิ่งซึ่งผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากในวงการเมืองพม่าและก็การปรองดองแห่งชาติของเขาด้วยก็คือว่า กลุ่มกะเหรี่ยงเจรจากันกับรัฐบาลเนี่ยตัวแทนรัฐบาลเมื่อวันศุกร์นะครับก็ตกลงกันได้13ข้อเราจะตั้งออฟฟิศในที่ยึดครองของกันและกันอันนั้นธรรมดากลุ่มอื่นก็ทำแบบนี้นะครับเสร็จแล้วพอวันเสาร์เนี่ยพวกเขาก็ขึ้นไปที่เนปิดอ
ค่ะ อืมอืม ไปเจอกับ
ไปเจอประธานาธิบดีเต็งเส่ง
อืม
ประธานาธิบดีเต็งเส่งก็ไม่ได้พูดอะไรมากในที่เป็นการบอกว่าจะทำอันนี้นี้ตามที่เขาขอนะครับคือเขาขอให้ยอมรับว่ากลุ่ม KNU เนี่ยเป็นกลุ่มถูกต้องโดยกฎหมายซะดีเพราะว่า KNU เป็นกลุ่มนอกกฎหมายสำหรับรัฐบาลพม่านะ
ค่ะ ก็คือเป็นการขยายวงเจรจาจากเดิมเจรจารัฐบาลเท่านั้น
ครับ
ก็ไปประธานาธิบดีด้วยแล้วก็
ประธานาธิบดี ที่น่าสนใจคือว่าเมื่อวันอาทิตย์เนี่ยพบกับองซานซูจีนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ชนชาติส่วนน้อยเนี่ยพบกับองซานซูจี
อืม ค่ะ
ความหมายของมันก็คือว่าอันนี้คนที่ตามการเมืองพม่าอาจจะบางคนก็อาจจะสังเกตเห็นบางคนอาจจะไม่สังเกตเห็นนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่เสมอในเรื่องของความขัดแย้งในเชิงชาติพันธุ์แบบนี้คือว่า คนนักการเมือง หรือชนกลุ่มน้อยพม่าเนี่ยรู้สึกว่าองซานซูจีก็ดี NLD ก็ดีจริงๆก็คือพม่าเหมือนกัน
อืม
ไม่ต่างอะไรกับรัฐบาลแต่ว่าการเจอกันครั้งนี้เนี่ยสองฝ่ายพูดสิ่งซึ่งน่าสนใจคือบอกว่าการเมืองพม่าความปรองดองแห่งชาติเนี่ยองซานซูจีพูดชัดนะครับว่ามันต้องการความร่วมมือของทุกๆฝ่ายทุกคนจะต้องมีส่วนร่วมในทางการเมืองและนี่เป็นสิ่งที่ชนกลุ่มน้อยต้องการนะครับ
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่บอกว่าให้ความสำคัญกับว่าเพราะองซานซูจีไม่ได้พูดในฐานะที่องซานซูจีเหมือนเดิมแล้วองซานซูจีวันนี้เป็นสสนะครับเพราะฉะนั้นความหมายของมันก็อยู่ที่ว่าในอนาคตผมไม่ทราบว่าจะทำอะไรกันต่อไปองซานซูจีเคยคิดเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะครับเรามีโอกาสอาจจะได้อธิบายเรื่องนี้กันว่าแนวคิดขององซานซูจีของชนกลุ่มน้อยเป็นอย่างไรแต่ว่าหลักๆคือว่าการเจอกันครั้งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่มีความหมายสำหรับบอกกลุ่มอื่นด้วยว่าณวันนี้ชนชาติพม่าองซานซูจี
ให้ความสำคัญกับเขา ค่ะ อืม
NLD รัฐบาลกับชนชาติอื่นๆเนี่ย มีโอกาสจะได้เจอกันและพูดคุยและฟังความต้องการของกันและกันแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่านี่เป็น
อืม อืม
สิ่งที่จะบอกว่าเป็นมิติสำคัญในการเมืองก็ได้ว่าเมื่อการเมืองคือผู้มีส่วนร่วมเกี่ยวข้องต่างๆนานาเนี่ยเข้ามานั่งด้วยกันแล้วฟังซึ่งกันและกันมันจะการปรองดองมันจะเกิดขึ้นในลักษณะนี้ครับ
ก็คือเหมือนกับว่าเขากำลังหาแนวทางที่จะทำให้เกิดความปรองดองในชาติ
ครับ
อืมก็ พอมองพม่าก็ย้อน มองกลับมาที่ประเทศเราเหมือนกันก็ตอนนี้ก็มีความพยายามที่จะสร้างความปรองดองแต่ก็ดูเหมือนกับว่ายังไม่เห็นหนทางที่จะสร้างความปรองดองได้ สุดท้ายเราอาจจะต้องดูพม่าเป็นแบบอย่าง
ครับ